สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Path of Exile และสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาแนะนำ build สำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้ว่าจะเล่น build อะไรดี แต่ก่อนอื่นเราก็ไปทำความรู้จักกับ build นี้กันก่อนนะครับว่า build นี้จะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ สำหรับ build นี้นะครับการโจมตีจะเป็นธาตุสายฟ้านะครับ โดยเราจะไม่ได้ใช้อาวุธนะครับ เราจะใช้แค่โล่อย่างเดียว แล้วก็ skill เคลื่อนที่นี้จะเป็น skill เคลื่อนที่แบบประเภทสายฟ้านะครับ แล้วก็การต่อสู้ของ build นี้เวลาที่เราโจมตีกับมอนระดับทั่วไปหรือว่าระดับ magic นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นโหมด Sand Stance นะครับ โหมด Sand Stance จะทำให้เราโจมตีได้กว้างขึ้นนะครับ แต่ว่าจะลด damage ลงเล็กน้อย แต่ถ้าหากว่าเราต่อสู้กับ monster ระดับ unique หรือว่า monster ระดับ rare นะครับ ให้เราเปลี่ยนโหมดเป็น Broad Stance นะครับ โหมด Broad Stance จะทำให้เราโจมตีแคบลงนะครับ แต่ว่าจะเพิ่ม damage ให้เราแทน ต่อมาก็จะเป็น item สำหรับ build นี้นะครับ item ที่เราใช้นะครับ สิ่งแรกที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือถุงมือชิ้นนี้นะครับถุงมือชิ้นนี้จะเป็น skill หลักของเรานะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใส่ถุงมือชิ้นนี้แล้วเราจะได้ skill ทุบพื้นประเภทสายฟ้ามานะครับ เป็น skill level ยี่สิบ ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของเสื้อนะครับ เสื้อตัวนี้นะครับ เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่า build นี้ที่ใช้เนี่ยเพราะว่าเราจะสำรองเลือดแทนสำรองแทนการสำรอง mana นะครับ เพื่อให้โล่พลังงานเราเยอะขึ้น แล้วก็ทำให้เรามีออร่าได้มากขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของหมวกครับ หมวกนี้เราจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ โดยที่เวลาที่เราเปลี่ยนเนี่ยเราจะเน้นไปที่โล่พลังงาน แล้วก็บวกเลือด แล้วก็ต้านทานสถานะไอ้กันธาตุนะครับ เราก็จะบวกกันธาตุบวกเลือดนะ แต่อันนี้ที่เอามาใช้เพราะว่ามันจะเพิ่ม damage ให้กับการโจมตีของเรานะครับ โดยเป็น damage ประเภทตัวเลขนะครับ แล้วก็เราเอามาใส่เพราะว่าจะเพิ่มโล่พลังงานด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นรองเท้านะครับ รองเท้าชิ้นนี้เอามาใส่เพื่อเพิ่ม damage ให้กับการโจมตีนะครับ แล้วก็เพิ่มโล่พลังงาน แล้วก็เพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็เวลาที่เราใส่รองเท้าชิ้นนี้แล้วเราจะได้ skill ออร่าประเภทสายฟ้ามาหนึ่ง skill นะครับ เป็น skill level ยี่สิบห้า โดยเราก็จะใช้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาก็จะเป็นโล่ที่เราใช้นะครับโล่ชิ้นนี้เอามาใส่เพราะว่าเราจะได้คล้ายๆกับออร่าป้องกันนะครับ หรือว่าเป็นโล่ล้อมตัวเราไว้นะครับ เป็นโล่กลมๆ โดยโล่นี้เราจะป้องกัน damage ประเภทสายฟ้าให้เรา หนึ่งพัน damage นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น damage ประเภทอื่นก็จะไม่ป้องกันให้นะครับ แล้วก็ที่เอามาใส่ก็มีอีกอย่างนะครับ ก็คือมันจะทำให้เราโจมตีไวขึ้นนะครับ โดยเราเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยเราจะเน้นที่ attack speed นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะเปลี่ยนโล่ชิ้นนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นโล่ที่เอามาช่วยกัน มีที่มี mod ช่วยกันธาตุหรือว่าจะเป็น mod เพิ่มเลือด หรือว่าเพิ่มโล่พลังงานก็ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแหวนนะครับ แหวนวงนี้ที่เอามาใช้เพราะว่า มันสามารถกันสถานะ slow แล้วก็สถานะแช่แข็งได้นะครับ คือเอามาใส่เพราะว่าอ่ามันช่วยแค่นี้แหละครับแต่ส่วนอย่างอื่นก็ไอที่เพิ่ม mana แล้วก็เพิ่มโอกาสเพิ่มอัตรารี mana แล้วก็เอามาใช้ มันก็เป็นผลพลอยได้นะครับแล้วก็กันต้านทานน้ำแข็งนะ ส่วนเข็มขัดนะครับเข็มขัดถ้าเจอเข็มขัดที่ดีกว่านี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับโดยที่เราจะเน้นไปที่ เพิ่มเลือดเพิ่มโล่พลังงานแล้วก็สถานะต้านทานธาตุนะครับแล้วก็ ถ้ามีเพิ่ม strength ด้วยก็ดีนะครับเพราะว่า build นี้ มันต้องใช้ค่า strength ในการใช้ gem ที่เป็นสาย strength นะครับแล้วก็เสื้อเราก็ต้องใช้ค่า strength เช่นเดียวกันนะครับ อีกอย่างถ้าค่า strength มากมันก็ทำให้การโจมตีระยะประชิดของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับแล้วก็ ทำให้เลือดเราเยอะขึ้นด้วยนะครับซึ่ง build นี้จะเป็นการโจมตีแบบระยะประชิดนะครับมันจะไม่ใช่สายเวทจะเป็นการโจมตีธาตุที่เป็นระยะประชิดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแหวนอีกวงนึงครับแหวนอีกวงก็เน้นไปที่กันธาตุนะครับก็คือต้านทานธาตุ จะเป็นสายฟ้าหรือว่าไฟหรือว่าน้ำแข็งก็ได้นะครับ แล้วก็ mod อย่างอื่นก็จะเป็น mod เพิ่มเลือดเพิ่มโล่พลังงานแล้วก็ถ้าเพิ่ม strength หรือว่าเพิ่ม INT ได้ก็ดีนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสร้อยนะครับสร้อยก็จะเป็นเราจะใช้สร้อยที่เพิ่ม strength นะครับที่เป็นสร้อยเพิ่ม strength แต่แรกอยู่แล้วแล้วก็ มาเพิ่ม mod ที่เป็นบวกโล่พลังงานบวก เลือดบวกกันธาตุแล้วก็บวกค่า strength นะครับและนี่ก็คือ item ที่ใช้สำหรับ build นี้นะครับส่วนเรื่องขวดที่ใช้นะครับขวดที่ใช้เราก็จะใช้แค่ขวด mana ขวดวิ่งไวแล้วก็อีกสามขวดคือจะเอาขวดอะไรก็ได้นะครับอันนี้ที่เห็นก็เพราะว่าผมยังไม่ได้เอาออกนะครับเพราะยังไม่รู้ว่าจะเอาขวดอะไรมาใช้ดีก็เลย ใส่ใส่ตั้งไปก่อนตั้งแต่เล่นมาในช่วงแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะจบ Act สิบนะก็จะใช้พวกนี้มาโดยที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะขวดเราจะใช้ขวดอะไรก็ได้ครับแต่ว่าให้มีขวดวิ่งไวกับขวด mana ไว้ด้วยนะ เสื้อของเราเนี่ยเวลาที่เราสำรองเลือดแล้วนะครับ แล้วก็โล่พลังงานเราเยอะก็จริงแต่ว่า damage ที่ปกติเวลาเราโดน damage แบบ Chaos หรือว่า damage พิษนะครับมันจะทำการลดเลือดเราเรื่อยๆแต่ว่าเมื่อเราใส่เสื้อชิ้นนี้ มันจะทำให้ damage Chaos เนี่ย มันจะไปลด mana เราก่อนนะถ้า mana เราลดจนหมดปุ๊บก็จะมาลดเลือดเราต่อเพราะงั้นถ้าให้ดีพยายามอย่าสำรอง mana เยอะ นะครับพยายามเหลือ mana ไว้สักครึ่งหลอดหรือว่าไม่ต้องสำรอง mana เลยก็ได้นะครับเพื่อ เวลาที่เราโดน damage ประเภท Chaos เนี่ยทำให้ mana เราหมดยากเพื่อไม่ให้มันไปลดเลือดเราเพราะว่าเราสำรองเลือดเลือดเราจะเหลือน้อยมากถ้าหาก mana หมดปุ๊บเราก็อาจจะตายทันทีเลยเพราะว่าเลือดเราจะลดไวมาก ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ gem ที่เราใช้สำหรับ build นี้ครับ โดย gem เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ชุดนะครับ โดยชุดที่หนึ่งนี่จะเป็น gem หลักที่ใช้หลังจากเลเวล หกสิบสาม นะครับ gem ชุดนี้จะใช้หลังจากที่เราใส่ถุงมือได้นะครับเลเวล หกสิบสาม แล้วก็ gem ชุดที่สองเนี่ยจะเป็น gem ที่ใช้มาก่อนที่เราจะถึงเลเวล หกสิบสาม นะครับ โดย gem ที่เราใช้ก็จะมี gem อันนี้ครับ Crackling Lance นะครับ gem นี้จะเป็น gem ประเภทเวทนะครับ โดยจะเป็นธาตุสายฟ้านะครับ เวลาที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นการช็อตแบบนี้นะครับ โดยเวลาที่เราใช้เนี่ย ถ้าเราไล่ไปซ้ำๆจนครบ สาม stack ครับ มันก็จะยิงออกเป็นลำแสงเป็นเส้นใหญ่ๆแบบนี้ครับ โดย damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็น gem Spell Echo นะครับ gem Spell Echo เวลาที่เราเอา support กับ gem เวทที่เราใช้นะครับ จะทำให้เวทของเราเนี่ยไล่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการไล่นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ gem ที่ใช้อีกเม็ดหนึ่งก็จะเป็น gem Add Lightning Damage นะครับ gem Add Lightning Damage เวลาที่เราเอาไป support กับ skill นะครับ มันก็จะเพิ่ม damage ประเภทสายฟ้าเข้าไปนะครับ เป็น damage แบบตัวเลขนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น gem Arcane Surge นะครับ Arcane Surge เนี่ยเวลาที่เราเอาไป support กับ gem ประเภทเวทมนต์นะครับ แล้วเราไล่โดยใช้ mana เกินที่มันกำหนดไว้นะครับ มันก็จะได้ buff Arcane Surge มานะครับ buff Arcane Surge ก็ทำให้เวทของเราแรงขึ้น แล้วก็เพิ่มความเร็วในการไล่นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น gem Archmage นะครับ gem Archmage ก็จะทำงานคล้ายๆกับ Add Lightning Damage ครับ gem นี้นะครับก็จะ Add Damage แบบประเภทสายฟ้าเข้าไปเป็นตัวเลข แล้วก็มันจะทำให้ skill ของเรานะครับใช้ mana ในการไล่เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ของ mana ที่เรามีอยู่ในตอนนั้นนะครับ แล้วก็มันจะเอา หกเปอร์เซ็นต์ของ mana เนี่ยไปเพิ่มเป็น damage ของเวทนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Puff of Thunder นะครับ Puff of Thunder gem นี้ครับจะเป็น gem ประเภทออร่านะครับ gem นี้เวลาที่เรากดใช้ก็จะทำการสำรอง mana ครับ แล้วก็ทำให้เรามีออร่าของสายฟ้าอยู่บนมือของเรานะครับ แบบนี้ครับ โดยเวลาที่เราใช้ skill นี้เนี่ยมันก็จะเพิ่ม damage ประเภทสายฟ้าให้กับ skill ของเรานะครับ แล้วก็ถ้าหากเราฆ่าศัตรูที่ติดสถานะช็อตอยู่เนี่ย มันก็จะมีฟ้าผ่าลงมาใส่ minion ที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ ต่อมาก็จะเป็น gem Shield Charge นะครับอ่า Shield Charge เป็น gem ที่เราเอามาใช้ในการเคลื่อนที่นะครับ โดยเวลาที่เรากดเนี่ยมันก็จะใช้โล่พุ่งเข้าไปด้านหน้าแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ โดยความเร็วก็จะขึ้นอยู่กับความเร็วโจมตีแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ของตัวละครเรานะครับ ต่อมาก็จะเป็น gem ที่มีชื่อว่า Faster Attack นะครับ gem Faster Attack เอามาเชื่อมกับ gem Shield Charge นะครับ เพื่อทำให้มันเคลื่อนที่ได้ไวขึ้น เพราะว่าเพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ แบบนี้นะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะว่ามันมันไวกว่าตอนที่ไม่ได้ใส่นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น gem ของเซตที่หนึ่งนะครับ หรือว่าชุดที่หนึ่งก็จะเป็น gem หลักที่เราใช้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถุงมือนี้เวลาที่เราสวมใส่เข้าไปแล้วเราก็จะได้ skill นี้มานะครับ เป็น skill ทุบพื้นนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาที่เรากดใช้งานมันก็จะทำการทุบพื้น แล้วก็มีอักขระเวทเป็นธาตุสายฟ้าออกมาแบบนี้นะครับ แล้ว gem เม็ดที่เราใช้ก็คือจะเป็น gem Add Lightning Damage นะครับ gem Add Lightning Damage ก็คือจะเพิ่ม damage สายฟ้าเป็นตัวเลขให้กับ skill ที่เรา support นะครับ เพราะงั้นเราก็จะเอาไปใส่ในถุงมือเพื่อให้ gem นี้ไป support กับ skill ที่เราได้จากถุงมือครับ มันก็จะทำให้อ่า skill ของเราเนี่ยมี damage มากขึ้นนะ ต่อมาก็จะเป็น Multi Strike นะครับ gem Multi Strike มันจะทำให้ skill โจมตีระยะประชิดของเราเนี่ยทำการโจมตีซ้ำอีก สอง ครั้งนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วย แล้วก็เพิ่ม damage ด้วยนะครับ เราก็จะเอาไปใส่กับถุงมือนะครับ เพื่อทำให้ skill ทุบพื้นของเราเนี่ยทุบเพิ่มอีก สอง ครั้งนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ หลักๆก็คือเอามาให้มันทุบซ้ำแล้วก็ให้มันทุบไวขึ้นนะครับ เราต้องการให้มันทุบได้ไวนะครับ ต่อมาก็จะเป็น gem Elemental Damage with Attack ครับ Elemental Damage with Attack ก็คือจะเพิ่ม Damage แบบธาตุ Damage ธาตุนะครับ ให้กับ skill ประเภทโจมตีนะครับ เพราะงั้น skill ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็น skill ประเภทโจมตีนะครับ มันก็จะใช้ gem เม็ดนี้ด้วย เพื่อเพิ่มให้ damage ธาตุสายฟ้าของเราเนี่ยแรงขึ้นนะ ต่อมาก็จะเป็น gem Faster Attack ครับ gem Faster Attack เอามาเพิ่มความเร็วโจมตีให้กับ skill ที่เราใช้นะครับ เราจะไปใส่ในถุงมือเพื่อ support skill ของถุงมือนะครับทำให้มันโจมตีไวขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น gem Blood and Sand นะครับ Blood and Sand จะเป็น gem ที่เวลาเราใช้เนี่ยก็จะสำรอง mana ไปนะครับ แล้วก็มันจะมี สอง โหมดด้วยกันนะครับ จะเป็นโหมด Blood Stand กับ Sand Stand นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเขียนว่าโหมดกระบวนท่าโลหิต แล้วก็กระบวนท่าวาลูก้านะครับ โดยโหมด Blood Stand เนี่ยมันจะทำให้พื้นที่ส่งผลของ skill เราแคบลงนะครับ ลดพื้นที่ส่งผลลง แต่ว่าจะเพิ่ม damage ให้กับ skill ของเรานะครับ ส่วนโหมด Sand Stand นะครับ โหมด Sand Stand จะลด damage ของเราลงเล็กน้อยนะครับ แต่จะเพิ่มพื้นที่ส่งผลของ skill แทนครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น gem Discipline เมื่อเรากดใช้ก็จะทำการสำรอง mana ครับ แล้วก็จะเพิ่มโล่พลังงานให้กับเรา แล้วก็เพื่อนที่อยู่รอบๆเรานะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการรีโล่พลังงาน ต่อมานะครับก็จะเป็น Blood Magic นะครับ จะทำให้ skill ที่เราใช้หรือว่า skill ที่เราเชื่อมไว้เนี่ยจะใช้เลือดแทน mana นะครับ เพราะงั้นเวลาที่เราใช้ออร่าเนี่ย ถ้าเรากดออร่าธรรมดาครับ มันจะทำการสำรอง mana ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะให้สำรองเลือดเราก็จะใช้ gem Blood Magic ครับเชื่อมเข้าไป มันก็จะไปสำรองเลือดแทนนะแบบนี้นะครับ โดยเราจะใช้ Blood Magic เชื่อมกับ gem Blood and Sand แล้วก็ Discipline นะครับสอง skill นี้เพื่อสำรองเลือดนะครับ แค่สอง skill ก็เลือดก็แทบจะหมดหลอดแล้ว ต่อมาก็จะเป็น gem skill เคลื่อนที่ของเรานะครับ Lightning Warp นะครับ Lightning Warp เวลาที่เราใช้เนี่ยมันจะทำการ mark จุดที่เราเล็งเอาไว้นะครับ เพื่อ warp ไปยังจุดนั้น แต่ว่าจะมี delay ประมาณหนึ่งวินะครับ โดยยิ่งเรา warp ไกลมันก็จะยิ่งช้านะครับ ก่อนที่มันจะ warp เนี่ยแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆมันจะไวครับแบบนี้ ถ้ามันช้ามันจะทำให้เราหลบ skill ของมอนอ่า skill ของพวกบอสเนี่ยลำบากนะครับ เพราะงั้นเราจะใช้ gem เม็ดนี้ในการ support ครับ ก็คือ Less Duration นะครับ Less Duration จะทำการลดระยะเวลาเอฟเฟกของ skill ลงนะครับ ก็คือ skill warp ของเราเนี่ยจะทำการ delay หนึ่งวิก่อนที่จะ warp ใช่ไหมครับ ถ้าเราเชื่อมกับ gem เม็ดนี้มันจะทำให้เวลาอ่าที่เราจะต้องรอ delay หนึ่งวิเนี่ยลดน้อยลงครับ มันจะก็เลยทำให้เรา warp ได้ไวขึ้นครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ ทีนี้ gem อีกต่อมาก็จะเป็น gem Faster Casting นะครับ Faster Casting เอามาเชื่อมกับ gem Warp ของเรานะครับ เพราะว่าเวลาที่เรากด skill เนี่ยมันจะทำการร่ายก่อนนะครับ ก่อนที่จะ warp ไป เพราะงั้นถ้าเราเพิ่มความเร็วในการร่ายให้มันร่ายได้ไวขึ้น มันก็จะทำให้เรา warp ได้ไวขึ้นเช่นเดียวกันนะ อันนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะร่ายสั้นมากแบบเดียว แล้วก็ warp ได้เลย ต่อมานะครับก็จะเป็น gem Swift Affliction นะครับ ก็เอามาเพื่อลดระยะเวลาของเอฟเฟกนะครับ ระยะเวลาเอฟเฟกของ skill เนี่ยครับทำงานคล้ายๆกับ gem อันนี้นะครับ Less Duration นี่แหละครับทำงานคล้ายๆกัน โดยถ้าเรามีชุดที่สีรูเชื่อมแล้วก็มีสีฟ้าสอง แดงหนึ่งแล้วก็เขียวหนึ่งครับ ก็จะเอา gem นี้ไปใส่ด้วยครับ แต่ถ้ายังไม่มีเราก็จะใส่ในอาวุธเซตที่สองนะครับ เพื่อเก็บเลเวลไปก่อน ต่อมานะครับก็จะเป็น gem Vitality นะครับอ่า Vitality ก็เวลามันจะทำการสำรอง mana เป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็เวลาที่เราใช้เนี่ยมันจะทำให้เรารีเลือดไวขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อนที่อยู่รอบๆก็จะรีเลือดไวขึ้นเช่นเดียวกัน ต่อมานะครับจะเป็น gem Summon Skitterbot นะครับ Summon Skitterbot เวลาเรากดใช้เนี่ยจะทำการสำรอง mana ครับ แล้วก็จะมีหุ่นยนต์สองตัวนะครับ ออกมาตัวเล็กๆสองตัวนะครับ หุ่นยนต์สองตัวนี้จะไม่ถูกทำลายนะครับ เพราะว่าจะไม่ตกเป็นเป้าหมายการโจมตี หลักๆที่เอามาใช้ก็เพราะว่าหุ่นยนต์ทั้งสองตัวนี้จะมีหุ่นยนต์ธาตุสายฟ้าแล้วก็ธาตุน้ำแข็งนะถ้าหากว่า monster อยู่ใกล้หุ่นยนต์ธาตุสายฟ้าก็จะติดสถานะไฟช็อตทันที และถ้าหากว่า monster อยู่ใกล้หุ่นยนต์ธาตุน้ำแข็งก็จะติดสถานะ slow นะครับ โดยเราเอามาเพื่อให้มอนเนี่ยติดสถานะไฟช็อตนะครับ เพราะว่าเวลาติดสถานะไฟช็อตเนี่ยมันจะทำให้เราทำ damage ได้มากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ตัวที่ติดสถานะเนี่ยรับ damage มากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น gem Blood Rage นะครับ gem Blood Rage เอามาใช้เพื่อเพิ่ม Attack Speed นะครับ เพราะว่าเวลาที่เรากดใช้เนี่ยเราจะเข้าสู่สถานะคลั่งนะครับ มันจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี แล้วก็การโจมตีของเราเนี่ยจะโจมตีดูดเลือด แล้วก็ดูด mana แล้วก็ดูดรูปพลังงานด้วยนะครับ แล้วก็เวลาที่เราฆ่าฆ่า monster นะครับ มันจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ Frenzy Charge นะครับ Frenzy Charge ก็จะเพิ่มความเร็วโจมตีให้กับเราเช่นเดียวกันนะครับ โดยการเล่นเนี่ยเราก็จะเน้นกด Blood Rage ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยวาร์ปเข้าไปแล้วก็โจมตีนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมปรับโหมด Blood Stand กับ Sand Stand ด้วยนะครับ เวลาที่เราต่อสู้ ปรับให้เข้ากับสถานการณ์นะครับ ก็จะช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของ Passive ของ build นี้นะครับ Passive Skill Tree เวลาที่เราอัพนะครับ เราจะเริ่มอัพจากตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือไปในส่วนของโล่พลังงาน แล้วก็ความเสียหาย ความเสียหายธาตุนี่นะครับ ขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ลงมาเอา mana นะครับ ระหว่างที่เราอัพตรงนี้เนี่ย ช่วงแรกเราจะใช้ skill แบบประเภทเวทนะครับ หรือว่า skill ระเบิดก็ได้นะครับ skill ระเบิดประเภทสายฟ้า หรือว่าเป็น skill ธาตุอะไรก็ได้นะ แต่ว่าให้ใช้ skill แบบธาตุนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ skill อื่นมันก็จะไม่แรงเท่าไหร่นะ อัพลงมาเอาที่ mana นะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่าง ถึงจุดนี้นะครับ จะทำให้เราไล่ไวขึ้น แล้วก็อัพขึ้นมาตรงนี้เพื่อเอา damage ธาตุเพิ่มนะครับ แล้วก็อัพลงมาตรงนี้เพื่อเอารี mana เอา damage แล้วก็เราก็จะอัพมาที่เลือดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ สาม จุดเพื่อเอาความเร็วในการไล่นะครับ ช่วงแรกเราจะใช้ความเร็วในการไล่เพราะว่าผมเล่นโดยการใช้ skill ประเภทเวทเป็นธาตุนะครับ ก็จะใช้ความเร็วในการไล่ แล้วพอ late game มา สาม จุดนี้ก็จะเพิ่มความเร็วโจมตีให้เราด้วยนะครับ เพราะงั้นอัพไปเลย ต่อมาเราก็จะไล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิงยาวมาตรงนี้เลยนะครับ จะขึ้นมาเอาเลือดอ่าเลือดกับมาตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นข้างบนนะครับ วันนี้วันนี้ขึ้นมานี่ แล้วก็เราจะได้ Jewel Jewel ที่เราได้จากอ่า quest Act สองนะครับ เราก็จะเอา Jewel มาใส่ เราจะเลือก Jewel รี mana แล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุนะครับ เอามาใส่ก่อน แล้วก็ขึ้นมาข้างบนเพื่อเอา damage สายฟ้าฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งซ้ายก่อนนะครับ เพราะว่าเรามี Skitterbot อ่า summon Skitterbot นะครับ มันจะทำให้ติดไฟช็อตอยู่แล้ว เพราะงั้นเราไม่จะต้อง เราไม่จำเป็นจะต้องอัพไปข้างขวาก่อน เพราะว่าข้างขวาเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสช็อต เพราะงั้นเราจะเอาข้างซ้ายก่อนเพื่อเจาะต้านทานสายฟ้านะครับ แล้วก็การโจมตีธาตุสายฟ้าของเราเนี่ยจะดูดโล่พลังงานด้วยนะ หลังจากนั้นให้เราอัพมาตรงนี้นะครับ เพื่อเอาโอกาสหลบโอกาสหลบหลบ stun นะครับ โอกาสหลบ stun ระหว่างที่เรากำลังไล่เวทอยู่เนี่ย จะมีโอกาสที่จะรอดจากสถานะ stun นะครับ มันจะทำให้เราไม่ชะงักเวลาไล่เวทนะครับ แล้วก็เอาสถานะเอาค่า strength แล้วก็ค่า Dex ด้วยนะ ต่อมาก็ให้เราอัพยาวมาตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเอาความเสียหายเวท ความเร็วการไล่ แล้วก็ค่า INT แต่ว่าตรงเนี้ยมันก็ไม่สำคัญเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเราแค่อัพผ่านไปเฉยๆนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าช่วงแรกก็จะช่วยได้นะครับ ช่วงที่เรายังใช้เวทอยู่ แล้วก็ยาวมานี่เลยครับ ยาวมายาวมา ตรงนี้ก็จะเอาความเร็วในการโจมตีนะครับ ก็ความเร็วในการไล่ แล้วก็จะมีค่า strength ค่า INT แล้วก็เพิ่ม damage แล้วก็เราจะลงมาเอาเลือดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้เลย เอาความเสียหายธาตุ แล้วก็ขึ้นมานี่ มานี่แล้วก็มานี่แล้วก็เอาความเสียหายธาตุตรงนี้นะครับ พอเราได้ความเสียหายธาตุตรงนี้แล้วเราก็จะ มีคลาสระหว่างนั้นอ่ะก่อนที่เราจะถึงตรงนี้เราก็จะได้ทำคลาสก่อนครับคลาสแต่ในเรื่องคลาสเราจะพูดทีหลังนะครับ พอเรามาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะอัพมานี่ครับมานี่มานี่แล้วก็เอารูปพลังงานแล้วก็เอาเลือดตรงนี้ครับ หลังจากนั้น เราก็จะเริ่มอัพตรงนี้ครับ ตรงนี้ แล้วก็มานี่มานี่ มาถึงตรงนี้นะครับเอาวงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็เราช่วงนั้น พอเลเวลใกล้ๆถึงเลเวลหกสิบเราก็จะอัพขึ้นมานี่นะ อัพขึ้นมาหนึ่งจุดรอไว้นะครับพอเลเวลหกสิบสามเราก็จะอัพขึ้นมานี่ ก็จะมาอัพ ตรงนี้นะครับเพื่อเวลาที่เราโจมตีดูดเลือดมันก็จะเปลี่ยนจากดูดเลือดไปเป็นดูดโล่พลังงานให้เราแทนนะครับก็จะทำให้การดูดเลือดของเราเนี่ยไปเพิ่มโล่พลังงานแทนนะ ส่วนจุดเล็กๆตรงนี้ที่อัพเพราะว่ามันจะทำให้รัศมีการมองเห็นของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับโล่พลังงานนะครับ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำเพราะงั้นเวลาที่เราสำรองเลือดไปเยอะๆเนี่ยพอเลือดเราน้อยเนี่ยเราจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะงั้นถ้าเราอัพจุดนี้ปุ๊บแล้วโล่พลังงานเราเต็มเนี่ยมันจะเราก็จะมองเห็นได้กว้างขึ้นนะ การมองระยะการมองเห็นก็จะขึ้นอยู่กับโล่พลังงานนะ จากนั้นถ้าเราอัพเก็บพวกนี้ครบหมดแล้วเราก็จะ มาอัพตรงนี้ให้เต็มนะครับอัพตรงนี้ต่อให้เต็ม แล้วก็อัพตรงนี้ขึ้นมาเอาค่า Dex นะครับค่า Dex ตรงนี้ แล้วก็เราก็จะอัพตรงนี้ให้เต็มนะครับแล้วก็เอาตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็เราก็จะเอาตรงเส้นนี้ลงมาจนถึงข้างล่างนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็ที่เหลือก็ เราก็ดูเอานะครับว่าเราอยากจะปรับเปลี่ยนไปทางไหนหรือว่าเราอยากจะเพิ่ม damage หรือว่าจะเพิ่มความถึกแล้วก็สามารถเลือกอัพได้นะครับถ้าอยากเพิ่มความถึกก็อัพเลือดเพิ่มหรือว่าจะอัพ กันธาตุก็ได้นะหรือว่าจะอัพโล่พลังงานก็ได้นะ ต่อมาครับและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นคลาสที่เราใช้นะครับคลาสที่เราใช้จะเป็นคลาส Trickster นะครับ คลาสนี้ก็จุดแรกที่เราจุดแรกที่ผมอัพนะครับก็คือแล้วแต่นะครับว่าใครจะอัพจุดไหนก่อนก็ได้ก็จะมีจุดนี้จุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ ส่วนจุดที่ผมอัพก็จะเป็นจุดนี้ก่อนนะครับก็คือ จุดนี้จะทำให้ mana เราเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ skill เคลื่อนที่ของเราเนี่ยจะไม่ใช้ mana นะครับ ก็หลังจากที่เราเคลื่อนที่ใช้ skill เคลื่อนที่เนี่ยมันจะทำให้เราโจมตีไวขึ้นแล้วก็ไล่เวทได้ไวขึ้น แล้วก็มันจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะรี mana ให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราใช้ skill นะครับ พอผมอัพจุดนี้มันก็จะทำให้เคลื่อนที่ได้รัวๆเราไม่ต้องกลัว mana หมดเลยนะครับก็คือใช้ skill เคลื่อนที่เรื่อยๆแล้วก็เดิน quest มาเรื่อยๆต่อมานะครับคลาสรอบสองก็จะเป็นจุดนี้นะครับพอเราอัพจุดนี้เราก็จะได้ buff Ghost Shard มา Ghost Shard เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย regen โล่พลังงานได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็เราจะได้ buff เนี่ยทั้งหมดสาม สาม stack นะครับจะมีทั้งหมดสาม stack แล้วก็จะทำให้เวลาที่เรามี buff เนี่ยเราจะได้รับ damage ลดน้อยลงนะครับ ต่อมาเราก็จะอัพขึ้นมาเป็นขั้นที่สองนะครับ โดยที่เวลาที่เราได้ buff มันจะทำให้เราไม่ติด stun นะครับ ก็คือถ้าเรายังมี buff นี้อยู่เราจะไม่ติด stun แต่ถ้า buff หมดก็มีโอกาสติด stun นะครับ เวลาเล่นก็พยายามระวังนะครับ ก็คือเข้าไปโจมตี แล้วก็ถ้า buff ไม่มีเนี่ยให้ออกมาก่อนนะครับ รอให้ buff เด้งขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเข้าไปใหม่ เพราะว่าสายโจมตีประชิดเนี่ยถ้าโดน stun มีโอกาสตายสูงมากนะ ต่อมาก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะครับ จุดนี้ ก็คือเวลาที่เราฆ่าได้เนี่ยก็จะทำการรีเลือดให้เรา สามเปอร์เซ็นต์ โล่พลังงาน สามเปอร์เซ็นต์ รีมานา สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เนื่องจากที่เราอัพจุดนี้นะครับ เราอัพจุดนี้ เพราะงั้น การรีเลือด สามเปอร์เซ็นต์ มันก็จะไปรีโล่พลังงานแทนนะครับ มันจะไม่ได้รีเลือด นี่นี่ก็คือคลาส ที่ใช้สำหรับ build นี้นะครับ และ build นี้นะครับก็เป็น build ที่ไม่ได้ดี มาก แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งมากนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะเอามาเล่นได้ แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถที่จะ ดัดแปลงหรือว่าเอาไปพลิกแพลงเป็นในรูปแบบของตัวเองก็ได้นะ และสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมทำบิวใหม่ๆ สำหรับบิวหน้าจะเป็นบิวอะไรก็กดติดตามเอาไว้นะครับ เวลาที่ลงคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนก็จะได้เข้ามาดูนะครับว่าเป็นบิวอะไร สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บายจ้า